สนับสนุนโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย
อาสาพาชิมคุณพัฒจะพาคุณผู้ชมไปที่คาเฟ่ย่านราชพฤกษ์นนทบุรีนะครับ เครื่องดื่มก็อร่อย อาหารก็อร่อยอร่อยนะครับ แล้วก็ยังมีมุมเท่ๆ ให้ถ่ายภาพกันด้วยครับ
สวัสดีค่ะ รายการ5อาสาเพื่อประชาชนนะคะ วันนี้พบกับพัฒอาสาพาชิมนะคะ วันนี้นะคะพัฒจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวคาเฟ่กันค่ะ แต่ว่าเป็นคาเฟ่ที่เป็น community ที่นี่นะคะจำหน่ายทั้งอาหารเครื่องดื่มเบเกอรี่นะคะ และยังเป็น workspace ด้วยค่ะ ชื่อว่า Tough Cafe นะคะ ตามพัฒไปดูกันค่ะ
Tough Cafe นะคะ เป็นคาเฟ่เปิดใหม่ย่านวงเวียนพระราม 5 เป็น Ride Community and Cafe นะคะ ที่ถูกใจชาวสองล้อหรือว่า biker เข้ามาแวะเวียน นั่งทานอาหารจิบเครื่องดื่มระหว่างที่นำรถเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์บริการนะคะ Tough Cafe จะมีทั้งเครื่องดื่มอาหารและเบเกอรี่ไว้คอยบริการทุกท่านเลยค่ะ แถมราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ ภายในคาเฟ่นะคะต้องถูกใจสายถ่ายรูปเช็คอินแน่นอนค่ะ ภายในนะคะเขาปลอดโปร่งโล่งสบายมาก ออกแบบด้วยกระจกรอบด้านนะคะ แถมมีที่นั่งให้เลือกนะคะ ทั้งโซนด้านบน ด้านล่าง และมีมุมถ่ายรูปเท่ๆนะคะ ลงอวดโซเชียลได้ไม่ซ้ำใครด้วยค่ะ ที่นี่ถูกใจสายคาเฟ่สายถ่ายรูปแน่นอนนะคะ เพราะว่ามุมถ่ายรูปเยอะมากๆ เรามาดูเมนูอาหารและเครื่องดื่มที่สั่งวันนี้กันนะคะ เป็นเมนู signature ของ Tough Cafe ทั้งนั้นเลยค่ะ เริ่มด้วยนะคะอเมริกาโน่น้ำตาลสด รสชาติหอมหวานมากๆเลยนะคะ เราสามารถตกแต่งแก้ว DIY กันได้เองแบบนี้เลย และร้านกระซิบมานะคะว่าน้ำตาลสดส่งตรงมาจากเพชรบุรีด้วยค่ะ เมนูถัดมานะคะเป็นสลัดคอหมูย่างค่ะ ผักสดกรอบสะอาดนะคะ ท็อปปิ้งมาด้วยคอหมูย่างนุ่มๆ ราดด้วยน้ำสลัดสูตรพิเศษของทางร้านนะคะ เป็นน้ำสลัดที่ผสมน้ำจิ้มแจ่วลงไปด้วยค่ะ พอที่ร้านปรุงน้ำสลัดเองด้วยนะคะ คุณผู้ชมจะได้รสชาติที่แปลกใหม่เหมือนไม่เคยทานที่ไหนมาก่อนเลยค่ะ เมนูถัดมานะคะเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะ ตัวเส้นเหนียวนุ่มดีค่ะ และครีม white sauce นะคะ เขาทำออกมาได้ดีมาก เบคอนที่ใส่มาก็นุ่มนะคะ แถมยังมีท็อปปิ้งเป็นเบคอนกรอบๆแบบนี้ด้วยค่ะ รสชาติก็จะหอมๆ มันๆ นัวๆ อร่อยเลยนะคะ ถัดมาเป็นเมนูอาหารไทยทานง่ายๆจานเดียวกันบ้างค่ะ เป็นกระเพราหมูสับนะคะ รสชาติเข้มข้นหอมใบกระเพรานะคะ ท็อปปิ้งมาด้วยไข่ดาวเยิ้มๆแบบนี้นะคะ แค่ราดพริกน้ำปลาลงไปก็ฟินแล้วค่ะ เวลาทานนะคะ ต้องเจาะไข่แดงเยิ้มๆแบบนี้เลยค่ะ คลุกด้วยกระเพราหอมๆแบบนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ เบเกอรี่ที่นี่เขาก็ทำเองนะคะ พัดสั่งเป็นบลูเบอรี่ชีสพายมาค่ะ รสชาติหวานกำลังดีนะคะ ท็อปปิ้งมาด้วยบลูเบอรี่สดแบบนี้อร่อยมากเลยค่ะ เชิญคุณเล็กฝากร้านกับคุณผู้ชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ Tough Cafe นะคะฝากคาเฟ่ไปด้วยนะคะสำหรับสายมอเตอร์ไซค์หรือว่าแถวๆนี้นะคะ ก็เราเปิดบริการทุกวันค่ะ จันทร์ถึงอาทิตย์เลย 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ ช่องทางการติดต่อก็จะมี Facebook นะคะ IG แล้วก็ Line แอดเบอร์โทรร้านนะคะ ก็ 0993829119 นะคะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม Tough Cafe ที่พัดนำมาฝากวันนี้นะคะ ถูกใจชาวสองล้อชาว biker แน่นอนค่ะ หรือว่าจะเป็นสาย dark สายเท่สายถ่ายรูปก็ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะที่นี่มุมถ่ายรูปเขาเยอะมาก หรือใครจะมา meeting เล็กๆ หรือมานั่งทำงานที่นี่เขาก็มีปลั๊กไฟไว้บริการทุกโต๊ะเลยค่ะ ทริปหน้าพัดจะอาสาพาชิมที่ไหนอีกฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อาสาพายิ้มไปกันที่จังหวัดนครสวรรค์